Anime Crossover Defense เป็นเกมที่มีคนแนะนำผมมานะ ให้ลองเล่นดูนะ เขาบอกว่าเป็นเกมที่ไม่เหมือนเกม Tower Defense แบบหลายๆ map ที่เขาทำกันนะ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไง แต่เขาบอกว่ามันจะเหมือนกับเกมแนวไอเกมอะไรนะ เกมทหาร Tower Defense สัก map หนึ่งนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะ เหมือนจะเคยเล่นอยู่ นั่นแหละทุกคน ก็เขาบอกว่าเป็นเกมใหม่นะ ผมไม่แน่ใจว่าจะใหม่จริงเปล่า อันนี้มัน create วันที่วันที่ หก เดือน ห้า ใช่ไหมวันที่ หก เดือน ห้า สองพันยี่สิบสี่ เอาก็เดือนนี้นี่ใช่ไหม แล้วก็อัปเดตล่าสุดคือวันที่ สิบเจ็ด เดือน ห้า สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ เอาก็วันนี้เปล่าวะ มาดูซิว่าเกมนี้เนี่ยมันจะน่าเล่นขนาดไหนนะ เห็นเขาบอกว่าคุณภาพกราฟิกเนี่ยเทียบเท่าได้กับ map Anime Adventure ในตำนานเลยนะทุกคน มาเริ่มเล่นเลย อันนี้คือแบบเป็นรหัสใหม่นะทุกคน ผมเนี่ยจะเล่นหนึ่ง map ต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะเผื่อเอาไปแบ่งฟาร์มอะไรอย่างนี้ ใครที่อยากเล่นกับผมเนี่ยสามารถ add ชื่อนี้มาได้เลยนะ jojacola มาทุกคนก่อนอื่นนะ ที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย อย่าลืมที่จะใช้โค้ดด้วยนะ อันนี้ผมไปเอาโค้ดจาก Discord มาให้แล้วนะ ใครที่อยากได้โค้ดเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ละกันนะทุกคน เป็นโค้ดทั้งหมดของเกม Anime Crossover นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ละกันนะ โอเคเรียบร้อยทุกคนได้มา ห้าพัน เพชรเลยนะ ถือว่า น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูที่อุ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นเลย ผมขอแบบดู map รอบๆก่อนว่ามันเป็นแบบ feel แบบไหนนะเกมนี้ ถ้าเทียบกับ Anime Adventure ใช่ไหมอันนี้ผมขอแบบเทียบเล่นๆนะ แบบไม่ได้จริงจังนะ เกมนี้เนี่ยมันจะเน้นกราฟิกไปที่แบบพื้นผิวแบบธรรมดานะ Anime Adventure เนี่ยมันจะเป็นการแบบเน้นไฟนีออนแสงสีนีออนอะไรอย่างงี้ไงมันดูแบบสลัวสลัวอันนี้คือแบบว่าธรรมดานะ ก็ถือว่าสวยแหละ อันนี้ก็ถือว่าทำดีอ่ะ เดี๋ยวผมไปดูโหมดอื่นก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะ หน้าต่าง จี ยู ไอ เนี่ยจะมีแค่ summon นะ แล้วก็เป็น Collection Collection น่าจะเป็นกระเป๋าตัวละครหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่วะ ไม่ใช่นะทุกคน อ่า อ๋อ นี่ไง Inventory ก็คือเป็นกระเป๋าที่เราใส่ตัวนะ แล้วก็มี quest เนาะ quest นี้ อุ้ย มี Battle Pass ด้วยเหรอ หรือว่าเป็น Daily Reward อ๋อ เป็น Daily หรือเปล่า อ๋อ เป็น Daily นะทุกคน แหมเรานึกว่ามี Premium Pass อะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่รู้นะคืออะไร แล้วก็ อ่า เป็น อันนี้ไง Battle Pass ทุกคน กี่ Robux เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ใช้คริสตัลอันนี้ในการซื้อ สองพัน เลยนะ แล้วก็จะมี อันนี้คืออะไรเนี่ย Pilot Pass อ่า ไม่รู้เลย ผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ claim now ไปก่อน เคลมไป ของฟรีนะคนของฟรี อีกเก้าชั่วโมงมาเคลมใหม่อย่างงี้ปะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็น bundle ใช่ไหม bundle นี้ก็ อันนี้ยังไม่รู้นะทุกคน currency นะ อันนี้เป็นค่าเงินในเกมนี้นะ แล้วก็มี วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี เนี่ยเป็นแบบรายเดือนนะ แล้วก็มีแบบ หก เดือนด้วย สามร้อยเก้าสิบเก้า โล ถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ย ผมจะซื้อ สามร้อยเก้าสิบเก้า โลดีกว่านะ แล้วก็มี Battle Pass นะ เราดูไปแล้ว อันนี้ เดี๋ยวขอย้อนมาที่ Battle Pass ก่อนละกันนะทุกคน มีอะไรบ้างเนี่ย ก็จะมีพวกเพชรพวกอะไรซะส่วนใหญ่นะ ดูดิ มันจะมีพวกอาหารด้วย อันนี้เป็นอะไรอะ relic เหรอ เรียกว่า relic ได้ปะเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างในเกมนี้นะ เดี๋ยวผมค่อยดูที่หลังแล้วกันเนาะทุกคน อืมมีตัวไหม นี่ไงมีตัวแจกฟรีนะทุกคนระดับ mythic เลยนะ แล้วก็ R มันน่าจะมีอยู่แค่นี้แหละ โอเค อันนี้คืออะไร rank up น่าจะเป็น up unit หรือเปล่า อันนี้เป็น trade trade ก็น่าจะเป็นการสุ่ม buff เป็นแบบสุ่มนิสัยอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะมี summon นะ มี challenge ก็มี power transfer อันนี้คืออะไร อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เอาไว้ก่อนละกัน อันนี้มี artifact อ๋อ artifact แน่ ๆ เลยทุกคนนะ น่าจะเหมือนกับ relic ใน map Anime Adventure นะ อัปเกรด artifact แล้วก็ artifact shop coming soon ยังไม่มานะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะ ที่เราจะเริ่มเล่นเกมนี้ได้เนี่ย เราต้องมาสุ่มตัวก่อนละกันนะว่า อุ๊ย อะไรเนี่ย ตัวใน Star Wars ก็มานะ เดี๋ยวผมจะสุ่มไปเลยละกันนะทุกคน ห้าพัน นะ มาดูซิว่าผมจะได้ตัวระดับ mythic หรือเปล่า อันนี้ไม่มี game pass อะไรเลยนะ ผมแบบเพิ่งมาเล่นเมื่อกี้เลยนะเนี่ย อ่า อ่า ฮะ ฮะ โอเค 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 ตัวสีฟ้าหมดเลย <laughs> ตัวสีฟ้าหมดเลย เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยว สีฟ้าหมดเลยเหรอ โอ้โห ดวงผมแบบเกลือจัด มีเพลงไหมเนี่ย เฮ้ย auto skip wave เปิดก่อน อ่า โชว์ วี เอฟ เอ็กซ์ ก็เปิดไว้ก่อน แล้วก็ อันนี้หลอดเลือด มีเพลงไหม ไม่มีนะ ไม่มีเพลงใช่ไหม โอเค ไม่มีเพลงนะ ไม่มีเสียงเพลงเราก็อุ่นใจหน่อย <laughs> บางทีบางเกมเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์นะ ในการที่จะเปิดเพลงในเกมนั้น ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเปิดสักเท่าไหร่กลัวโดนลิขสิทธิ์ ไปสุ่มไปอีกหนึ่งพันนะทุกคน มาหน่อยเหอะ ขอตัวแบบสีทองก็ได้นะ ผมอยากได้ตัว Star Wars ว่ะ มาหน่อยดิ เอออุ้ย โอ้ epic มาแล้วนะทุกคน อุ้ย epic มาอีกแล้ว อ่า อ่า โอเค โอเค ตัวทอง ฮัลโหล ขอแค่ตัวทองก็ได้ มาอีกเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมมาเฮ้ย ทองเหรอ อันนี้ทองนี่ใช่ไหม มันเป็นสีทองอ่ะ ผมน่าจะใช่นะ มาแล้วทุกคน เฮ้ย เอ้า ทำไมตัวนี้มันหลุด หลุด rate มาอย่างเงี้ย หลุด rate มาเฉย งง ผมนึกว่าจะได้ตัวนี้ ใช่ไหม ตัวนี้คือแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ mythic มีอันนี้มีอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ mythical ก็คือแบบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันตัวนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ไม่ ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ มี rare ด้วยนะ มี rare อันนี้ทำไม rare เป็นสีรุ้งเนี่ย epic อืม อ๋อ สีเขียวๆนะ ไม่ ไม่รุ้งสักเท่าไหร่ อ่ะ รุ้งคืนนี้เลย อ่ะ สุ่มไปก่อนเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมเหลือเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ น่าจะเหลือสักหนึ่งพันนะ อันนี้ สุ่มไป มาหน่อยเหอะ ขอแบบ ขอตัว เอ้ย โอ้โห mythic มา ไม่ใช่ mythic legendary มาทุกคน นี่ โอ้โห ตัวอย่างเท่ ไง เฮ้ย what the อะไรอ่ะ <laughs> Minecraft ก็มีเหรอ ถามจริง เกมนี้มีตัว Minecraft ด้วยเหรอ มันชื่ออะไรนะ สตีฟใช่ไหม ตัวธรรมดา โอเค น่าจะเป็น หนึ่งพัน สุดท้ายแล้วนะ น่าจะไม่ได้ตัวลุงมาเล่นแน่ๆเลย เดี๋ยวผมลองเอาตัวไอ้พวกนี้ไปเล่นแล้วกันนะทุกคน มีไมค์คราฟด้วยงง <laughs> มาได้ยังไง อู้ ทองว่ะ ไม่ได้ตัวระดับ mythic นะ เฮ้ย ตัวนี้เท่อุ้ย บูมา อันนี้ก็คือตัวเงินใช่ไหม ผมได้ตัวเงินมานี่คือผมสบายแล้วใช่ปะ ว้าว โอเค นี่คือการเล่นเกมนี้ครั้งแรกของผมนะทุกคน อาจจะดูแบบตื่นเต้นหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอแบบเกมคุณภาพมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมคุณภาพอีกหนึ่งเกมนะ ตอนนี้เนี่ยผมรอเกมอยู่ประมาณ สองเกมนะ ก็คือ Anime Vanguard แล้วก็ Anime Defender นะทุกคน หรือว่า Anime Defense เฉยๆนี่แหละจำไม่ได้นะ มันยังไม่เปิดเลย ผมก็เลยมาเล่นเกมนี้ไว้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเงินไปก่อนนะอันนี้ แล้วก็เป็นตัวของ Steve Minecraft ใส่ไป ใส่ไป โอเค เท่านี้เนี่ยน่าจะเพียงพอต่อการเล่นแล้วนะ ไป เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน ใน story ใช่ไหม แล้วมีอะไรอีกอะอันนี้ปาร์ตี้ เอามัน อ้าว มันปิดหมดเลยนี่หว่า <laughs> มีแค่ story ให้เล่นนะ เหมือนเกมเพิ่งทำเสร็จเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค เติมไป ก็เป็น stage นะ เป็น stage หนึ่งสองสามโอ้ย มีแค่สาม stage เองเหรอ ด่านละสาม stage นี้เหรอ แล้วก็มี one time reward นะ อันนี้ก็คือได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหม อันนี้คือ drop reward ก็คือได้ทุกครั้งที่เล่น น่าจะเป็น drop ตลอดนะ อันนี้น่าจะ drop แค่ครั้งเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเล่น stage หนึ่งนี่แหละ โอเคทุกคน สตาร์ทเกมได้เลยนะ แต่เดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราต้องแวะตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือข้างหน้าใช่ไหมเดี๋ยวเราเล่นหน้าเลยแล้วกันนะ ผมไม่รู้ โอ้ย มันได้เงินมาโอ้ย เยอะนี่หว่า ลุงนี้ผมวางไอ้ตัวนี้ดีกว่านะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร มีคูณสองให้ฟรี อ๋อ โอเค มีให้ฟรีนะ แล้วก็อันนี้เป็นผมเปิดหมดแล้วใช่ไหม อันนี้เป็น enemy head bar ก็คือแบบโชว์เลือดหลอดเลือดนะทุกคน โอเค ตามนี้แล้วกัน แล้วก็เป็นบูมาเอาเดี๋ยวผมมาบูมาวางตรงนี้ โอเค บูมาวางไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ มันวน มันวน ไม่เป็นไรทุกคน มันวน เดี๋ยวเราอัพตัวเงินรอก่อนละกันนะ โอ้ นี่ไง ผมว่าแล้ว คือแบบมีให้อัพสอง สองช่องนะ ข้างบนข้างล่าง โอ้โห อันนี้ผมขออนุญาตอัพมั่วไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆนะว่าต้องอัพอะไรยังไง โอเค ขออัพมั่วไปก่อน อัพข้างล่างไว้ก่อนละกันนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองวางหมดทุกตัวเลยกันนะ เออ แล้วก็วางนี้ไป ขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อย เออ ตีไป <laughs> เสียงแบบ Minecraft จัดเลยทุกคน ไอตัวนี้มัน อ๋อ Minecraft ยิงธนูเหรอ ไอบ๊อบมันยิงธนูว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวหลุด ตัวหลุด โอ้ย หลุดเยอะเลย หลุดไหม หลุดไหม เปะ อ่า เรียบร้อย ตีไป ตัวนี้ โอ้โห ตีใกล้กันมากๆเลยครับทุกคน อัพไปก่อนนะ เดี๋ยวผมขออัพ เอาอัพไม่เพิ่มวงเหรอเนี่ย อัพ เออ เพิ่มวงโจมตีหน่อย อันนี้มันตีแบบเป้าหมายเดียวอ่ะ มันไม่ใช่ เอ โอ อี อ่ะ มันก็ตีแค่ตัวเลขที่วิ่งไปใช่ไหม ก็ stage แรกไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวลองอัพตัวเงินไปก่อนละกันนะ คลิกไม่ค่อยจะโดนเลย อัพไปก่อน อัพไปก่อน อู้ ตีแคบมากเลยนะทุกคน ดูจากอันนี้แล้วเนี่ย คือแบบแคบจัด อ๋อมันมีให้อ่านคือแบบรายละเอียดเยอะมากเลยนะ น่าจะมีให้อ่านแค่แบบเพิ่มระยะเท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างนี้ เออเอาแค่นั้นก็พอแล้วนะ อันนี้มันมีแบบ new ability อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเพิ่งอัพไอตัวนี้มาไอตัวบ๊อบมาทุกคน แล้วมันเสก golem มาเดิน <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะ เออเกมนี้แบบใช้ได้นะ ผมว่าเรื่องเอฟเอฟเฟกอะไรเนี้ย ผมว่าน่าจะแบบพอๆกันเลยอะพอๆกับเกมในตำนานเกมนั้นเลยอะทุกคน เออใช้ได้ว่ะ เฮ้ย หรือว่าเราจะมีความหวังใหม่ในการเล่นเกม Tower Defense นะ เออ อันนี้ทำดีทำดีถือว่าใช้ได้เลย น่าจะเล่นเกมนี้กันได้ยาวๆนะ ตอนนี้เนี่ยผมเน้นอัพเป็นข้างล่างก่อนนะทุกคน ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกมนี้สักเท่าไหร่นะ ผมก็เลยเน้นอัพตัวล่างไปก่อน นี่ก็บางตัวก็อัพแพงมากนะ บางตัวก็อัพถูกๆโอ้ ตีอย่างไกลนะทุกคน อันนี้ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นอันนั้นของใช่ไหมของ drop แล้วเราต้องเดินไปใกล้เพื่อที่จะดูดของเข้ามาในตัว เฮ้ย ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยเกมนี้
A few moments later.
อ่าทุกคน มาแล้วนะ ผ่านมาหนึ่งคืน เมื่อคืนเล่นเพลินไปหน่อยนะ <laughs> ผมไปเคลียร์ story มาทุก story เลย ตอนนี้ก็ผ่านมาหมดแล้วนะ มีแค่สี่ story ใช่ไหมในเกมเนี้ย story หนึ่งก็มีแค่แบบสาม stage เองอะสี่สามสิบสองอะสิบสอง stage อะมันก็แป๊บเดียวก็เคลียร์หมดแล้วนะ แล้วก็ผมเนี่ยมารับของที่ Battle Pass มาเป็นเลเวลยี่สิบสามแล้วนะ ตอนนี้รับมาหมดละเลเวลสิบเนี่ยมันจะแจกตัว mythic มาหนึ่งตัวเนาะตรงนี้เลย แล้วผมก็สุ่มได้นะ สุ่มได้เป็นตัวของตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้คืออะไรตัวไหนมาจากเกมอะไรหรือว่ามาจาก เรื่องอะไรนะ <laughs> พวกเกมนี้เนี่ยมันรวมทั้งเกมทั้งแบบ anime มันรวมมาหมดเลยนะเนี่ยดูดิ เนี่ยมีหนังด้วยนะ เออ Star Wars เฮ้ย Star Wars ก็มีเกมนี่หว่าเนาะเออลืมลืมไปช่างมันเถอะนะทุกคน ก็ตอนนี้นะผมสุ่ม reroll ไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบครั้งนะ ซึ่งผมไม่ได้ตัว mythic สักตัวเลย นอกจากตัวที่มันแจกมาให้นะ ดูดิ ความเกลือนี่มันอะไรกันแบบเกลือจัดเลยทุกคน เนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงเลยนะทุกคน มันน่าจะเป็นแบบเหมือนหอคอยร้อยชั้นอะไรอย่างงี้ปะน่าจะประมาณนั้นแหละ น่าจะเดาๆนะผม อันนี้ยังไม่ได้ละกันนะทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ มาลองเซิร์ฟเซิร์ฟกับเกมใหม่นะ น่าจะเป็นเกมใหม่แหละทุกคน เพราะว่าอัปเดตอะไรเนี่ยยังไม่ค่อยมีสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ใครที่ไม่ติดตามผมเนี่ยฝากติดตามด้วยละกันนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I